โอ้ย ลมดีแท้ค่ะ นี่ค่ะ ดู ต้นไม้นี่โยเยไปหมดเลย เนี่ย ยิ่งสูงมันก็ยิ่งรับลมนะคะ ยิ่งโต้ลม ต้นเหลียงนี่ โยเยหมดเลยค่ะ ดูเหมือนฝนจะตกนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบห้าโมงนะคะ ช่วงนี้อากาศคือตอนตกเย็นปุ๊บ ก็จะมืดครึ้มมาแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ ลมแรง แต่ส่วนใหญ่ลมแรงฝนจะไม่ค่อยตกอะค่ะ มันเหมือนกับจะพัดก้อนเมฆไปเนาะ แต่ถ้าไม่มีลมส่วนใหญ่จะตกอะค่ะ แต่ก็แล้วแต่เนาะ อืม ต้นไม้นี่แบบ นี่ต้นยางนะคะ อันนี้ต้นยาง นี่ต้นเหรียง ต้นเหรียง ต้นเหรียง ต้นยางสูง วันหน้าเขาจะสูงกว่าต้นเหลียงอีกค่ะ สูงชะลูด คือสูงมากนะคะ จะสูงกว่าทุกต้นในบ้านเลย ปลูกไว้เป็น เป็นสัญลักษณ์ค่ะ เก็บไว้ เพราะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะมีคนปลูกแล้วค่ะ หายาก เพราะว่าสมัยเนี้ยคนมีพื้นที่ในบ้านน้อยลงเนาะ ก็จะไม่สามารถปลูกต้นไม้ใหญ่ได้เยอะอะค่ะ แต่นี่บ้านเราเองก็ยังมีพื้นที่อยู่ก็ปลูกแต่ต้นไม้ทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนใหญ่ป๊าก็ปลูกแต่ต้นไม้ของกินได้ค่ะ ป๊าจะไม่ค่อยปลูกต้นไม้สวยๆ ส่วนใหญ่ป๊าจะปลูกพืชผักที่กินได้นะคะ คือมีประโยชน์นั่นเองนะคะ อย่างต้นเหลียงนี่ก็คือวันหน้า เขาก็จะมีลูกนะคะ เขาจะแก่จน เอ่อ เคยอ่านอะ เขาบอกว่าจะต้องต้นอายุไม่ต่ำกว่าเป็น ถ้าจำไม่ผิดคือสิบกว่าปีเนี่ยแหละค่ะ ถึงจะมีลูก แต่ตอนเขามีลูกเนี่ย เราไม่ใช่ว่าปีนขึ้นไปเก็บนะคะ คือธรรมชาติของเขาก็คือเขาจะแก่ใช่ไหมคะ ถ้ามีลูกแล้วเขาแก่เนี่ย เขาจะตกลงมาที่พื้นนะคะ ที่จะเป็นฝักดำๆนะคะ ที่คล้ายๆสตอเนาะ ถ้าใครรู้จัก แล้วเขาก็จะตกลงมาแล้วเราก็ค่อยเก็บกินค่ะ คือไม่สามารถปีนได้ค่ะ คือมันสูงมากนะคะ สูงจริงๆ แต่มันสวยงามด้วยค่ะ ใครๆเห็นก็งงว่านี่มันต้นอะไรอะ อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ค่อยมีคนเห็นค่ะ คนแถวนี้เนาะ เขาไม่ค่อยรู้จักต้นเหลียง เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย